สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะมีโชคนะคะ วันนี้ถ้าแก้วบอกก่อนว่าถ้าแก้วเสร็จธุระกลับมาทัน อาจจะมีไลฟ์ของหวยลาวให้ แต่ยังไม่รับปากนะ ย้ำว่าถ้าเสร็จธุระแล้วกลับมาทันนะคะ เพราะอยากจะให้ทุกคนมีความเฮงความปังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันเนาะวันนี้ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรกันบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการไม่สบาย หรือในกรณีที่คุณแบบร่างกายแข็งแรงดี คุณไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเลยมีลูกหนี้ไหมที่ชักดาบคุณไป หรือยอดหนี้ที่คุณรู้สึกว่าตีเป็นหนี้สูงหรือที่จะไม่ได้คืนลองซื้อยอดหนี้ที่เราให้เขายืมไปแล้วเขาไม่คืนเราก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นลักษณะว่าเรื่องการเจ็บป่วย หรือเกณฑ์ที่ลูกหนี้โกงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณบอกว่าร่างกายคุณแข็งแรงดี แล้วก็ไม่มีลูกหนี้เลยทำยังไงแก้วซื้อเลขอะไรดี แก้วจะบอกว่าให้ลองซื้อเลขโควิด ดูซิว่าวันนี้มียอดเจ็บป่วยเท่าไหร่แล้วลองตัดเล่นดูนะคะ นี่สำหรับวันอาทิตย์ ส่วนวันจันทร์และวันเสาร์นะ จันทร์กับเสาร์ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ย้ำนะคะ จันทร์กับเสาร์ให้ซื้อจันทร์และเสาร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ที่คุณอาศัยอยู่ แล้วบังเอิญว่าบ้านหลังนั้นเกิดทำพึ่งมีคุณเพียงคนเดียว ให้คุณซื้อเลขที่เกี่ยวกับตัวเองค่ะ ย้ำนะคะ จันทร์กับเสาร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน แต่ถ้าในบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่เพียงคนเดียว ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองค่ะ มาต่อกันที่อังคารและวันศุกร์ ย้ำนะคะ อังคารกับศุกร์ให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน ย้ำอังคารกับศุกร์ให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน วันนี้การทำบุญทำทานของคุณ จะส่งผลบวกกับชีวิตคุณ ทำให้คุณเฮง ทำให้คุณปัง ทำให้คุณรวย แต่ถ้าบังเอิญว่าวันนี้ไม่ได้ไปทำบุญอะไรเลย ก็ลองไปย้อนดูว่าเมื่อ ครั้งล่าสุดทำบุญไป ยอดเท่าไหร่ หรือมีเลขใบโมทนาบุญเลขอะไร ซื้อเลขอันเก่าก็ได้นะคะ ย้ำนะคะ อังคารกับศุกร์ซื้อเลขการทำบุญค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ให้ซื้อเลขที่เรารู้สึกว่าเป็นเลขที่ไม่ดี เลขที่ทุกข์ใจ เลขกังวลใจ อย่างบางคนเนี่ยกังวลใจเรื่องยอดหนี้ ก็ซื้อเลขยอดหนี้ก็ได้ หรือบางคนร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรง วันนี้แฮปปี้มากเลย ให้ซื้อเลขที่รู้สึกว่ามันเป็นเลขที่แย่ๆสำหรับเราอะ เป็นเลขที่เราไม่ชอบก็ได้ค่ะสำหรับวันพุธ มันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีให้นะคะ แต่วันนี้เตือนอย่างหนึ่งวันพุธห้ามหงุดหงิด เพราะวันนี้จะหงุดหงิดง่ายมากเลย ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีหมอแก้วขอแนะนำว่าให้ซื้อเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือถ้าคุณไม่มีรถคุณเดินทางด้วยยานพาหนะอะไร ลองซื้อเลขทะเบียนรถของคันนั้น อย่างเรียกแก๊ปมา ค่าใช้จ่ายในการเรียกแก๊ปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือนั่ง บี ที เอส หมดไปกี่บาท นี่คือยกตัวอย่างให้สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคของ ของหวยวันนี้หวยหุ้น แต่ถ้าใครที่รอหวยลาว ถ้ากลับมาทัน แก้วพูดคำนี้นะ ถ้าแก้วกลับมาทัน แก้วจะไลฟ์สดหวยลาวให้ที่แฟนเพจ แต่ยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกที ส่วนใครที่ตามหวยฮะ หวยออมสินกับหวยรัฐบาล แล้วถ้าคุณอยู่ในกลุ่มหมอแก้ว แก้วอะทำแล้วก็ส่งไว้ให้แล้ว ไปดูในโน้ตกลุ่มได้เลย ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มหมอแก้ว แต่ถ้าคนที่นอกกลุ่มนะคะ อยากเข้ากลุ่มก็ยินดีค่ะ ทักมาถามก็ได้ว่าทำยังไงถึงจะได้เข้ากลุ่มแล้วส่วนแนวทางหรือคลิปของหวยรัฐบาล ถ้าวันนี้ เออ เอาไม่เอางี้อย่าง ถ้าพรุ่งนี้ขยันจะทำคลิปของแนวทางหวยรัฐบาลให้นะคะ วันนี้งานเยอะจริงๆ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ